สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมได้ลองเล่นเจ้าตัว อันนี้คือผมเองนะ เป็นเวอร์ชั่นอวตารนะครับโอ้ยน่ารักมากนะครับ ก็คือผมเพิ่งจะเข้ามานะครับ เข้ามาศึกษาพวกวงการที่เขาเรียกว่า VTuber ครับ VTuber คืออะไรก็คือพูดง่ายๆ ก็คือเหมือนเอาเป็นแอนิเมชันแบบนี้ครับ เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นนะครับ แบบขยับปากพูดตามเราอะไรแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าประมาณว่า VTuber นะครับ ถ้าข้อมูลผิดขออภัยนะเด็กๆนะ ผม <laughs> เพิ่งจะเข้ามาศึกษานะครับ แล้วก็มาลองเล่นแอปตัวนี้ดูครับ ลองแต่งตรงแต่งตัวเป็นอวตารนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็มีสามารถถ่ายรูปได้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันไม่สามารถที่จะขยับปากตามเราได้นะครับ เพราะ หลังจากที่ลองทำดูเนี่ย มันเหมือนจะได้แค่ถ่ายรูปนะครับ แต่ถ้าอยากเอาไอ้ตัวนี้ไปขยับปากขยับอะไรให้มันซิงค์ตรงอ่ะ มันจะมีแอปอีกนะครับ อันนั้นลึกไปครับอ่ะเดี๋ยวมาลองแต่งหน้าแต่งตาอวตารแบบนี้ดูก่อนกันแล้วกันนะครับอ่ะแอปที่ใช้นะครับ ชื่อว่าแอป vroid Mobile นะครับอ่ะเพื่อนๆลองดูนะครับ เขาก็จะให้เราออกแบบ character อวตารเราแบบนี้นะครับ เพราะว่าญี่ปุ่นเขาจะชอบเอาอนิเมะเอาตัวแบบแอนิเมชันนะครับ ไปเป็นพิธีกรอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองเปิดเล่นมานะครับ ก่อนอื่นมันต้อง login ก่อนนะครับ โอเค ผม save รูปไว้พอดีนะครับ ตอนแรกมันก็จะให้เราสตาร์ทนะครับ ก็กดเข้าไปครับ ทีนี้ก็ agree เลยครับ เพื่อที่จะ ใส่ข้อมูลนะครับ มันต้องให้เราใส่ข้อมูลก่อนนะครับ ก็จะเจอตัวนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ก็ login นะครับ login เข้าไปนะครับ ก็ เอาผ่าน Google ก็ได้ครับ ผ่าน Google แล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับ เนี่ยกรอกให้หมดนะครับ กรอกชื่อกรอกเพศนะครับ กรอก อะไรก็ว่าไปนะครับ เสร็จแล้วก็เนี่ย ติ๊กตามนี้เลยครับ I agree แล้วก็ create นะครับ แค่นั้นเองครับ ก็จะรอมันโหลดนิดนึงนะครับ มันดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็จะให้เราเลือกแต่งหน้านะครับ เป็นชายหรือเป็นหญิงประมาณนั้นนะครับ แค่นั้นเองครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวของไปแต่งให้ดู มันสามารถบวกได้อีกอันนึงละมั้งนะครับ ออกจากหน้านี้นะครับ อันนี้คือหน้าถ่ายรูปนะครับ สมมุติว่าถ้าเข้ามาหน้าแรกอ่ะชุดจะไม่ใช่ชุดนี้จะเป็นฮู้ดขาวนะครับ มันก็จะมีตรงนี้เหมือนกันนะครับ เนี่ยมีคำสั่งตรงนี้เหมือนกัน อันนี้คำสั่งแก้ไขก็เหมือนกัน ก็คือลองกดปุ๊บอันบนนะครับ ก็จะเป็นหน้านะครับ ส่วนที่เป็นหน้านะครับ เนี่ยแถวเนี้ยนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ สามารถปรับลูกตา ปรับคาง ปรับสีอายแชโดว์นู่นนี่นั่นนะครับ เขียนคิ้ว เขียนอะไรได้หมดนะครับ ปากเปิดได้หมดนะครับ เนี่ยเพื่อนๆลองเล่นดูนะครับ แต่ว่ามันอาจจะช้านิดนึงนะครับ มันอยู่ที่สเปคเครื่องเลยครับ ค่อนข้างหนักนะครับไอ้เจ้าแอปตัวนี้ แล้วก็อันที่2นะครับ ผมไม่ลงลึกนะ เพื่อนๆลองเลือกดูนะครับ อันที่2ก็จะเป็นเนี่ย พวกผมนะครับ สีผมนะครับ แล้วก็สไตล์ผมนะครับ เนี่ย สามารถเลือกได้นะครับ ผมเลือกอันนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเทานะครับ เท่มากๆ ส่วนอันนี้ครับก็เป็นสเกลปกตินะครับ แค่นั้นเองนะครับ จากนั้นกดปรับให้เรียบร้อยครับปรากฏถูกไปก็จะเป็นส่วนของการ แต่งเสื้อผ้าครับ ก็จะแต่งเสื้อผ้านะครับเนี่ยแต่งเสื้อผ้าแบบเนี้ยนะครับก็จะมี เสื้อกางเกงนู่นนี่นั่นถุงเท้ารองเท้านะครับลองเล่นดูนะครับฟรีก็คือใช้ได้ฟรีครับ อันเสียตังก็มีครับแต่ว่าฟรีถ้าจะเยอะอยู่นะ ไม่ค่อยกักเท่าไหร่นะครับเนี่ย ฟรีก็เสียตังก็มีนิดหน่อยครับนอกนั้นก็ฟรีนะครับเนี่ยประมาณนี้ไม่ยากเลยนะครับพอแต่งเสร็จแล้วก็กดถูกไปนะครับถูกไปแค่นั้นเองครับ แล้วก็เขาจะมีส่งออกนะครับอันเนี้ยคือถ้าจะส่งออกไป แอปที่มัน ลิงก์กับการ พูดนะครับ AI พูดให้ปากขยับอ่ะเป็นพวกนี้ครับผมยังไม่เคยเล่นไงขอผ่านตรงนี้ก่อนนะครับแต่ว่าเห็น คนที่เขารีวิวสามารถที่จะไปเมิดขยับปากให้มันพูดตามที่เราพูดได้นะครับ ประมาณนั้นส่วนอันนี้ก็จะมีถ่ายรูปตรงนี้ครับ สามารถกดเข้าไปถ่ายรูปได้อันนี้คือที่ผมทำเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวลองอยู่ในห้อง แล้วก็กดถ่ายรูปให้ดูครับ แล้วกดเข้าไปนะครับมันก็จะประมวลผลนะครับแล้วก็จะเอาตัวอวตารของเรานะครับที่เราทำเนี่ยไปอยู่ในฉากนะครับให้เราถ่ายรูปให้เราเดินนู่นนี่นั่นนะครับใช้ได้เลยทีเดียวเชียวนะครับใครสายนี้ก็ลองมาเล่นดูครับลองมาเล่นดูนะครับน่ารักดีนะครับ นี่มาแล้วครับ สวยปะกลางวันก็แสงสวยจังเลยเห็นไหมครับ ก็จะไม่มีอะไรมากครับก็อันนี้ก็เป็นทิศทางการบังคับเห็นไหมเดินได้ วิ่งเดินวิ่งเนี่ยซูมใกล้ซูมไกลอย่างเท่ครับหล่อมากเลยผมอะน่ารักเชียวอันนี้ก็กดถ่ายรูปครับแชะ นั่นนะแชะเห็นไหมครับเซฟได้นะครับหล่อจัดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นท่าเขาตัวนี้ปุ๊บ ก็เป็นท่าเขาให้เล่น อย่าบ๊ายบาย เอาไปใส่เสียงที่หลังก็ได้นะตกใจเห็นปะ เอาไปใส่เสียงที่หลังก็ได้นะครับ ก็อาจจะต้องแคปวิดีโอหน้าจอไปก่อนนะมันอัดวิดีโอไม่ได้อะกดค้างได้ปะ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับมันต้องลิงก์ไปแอปอื่นครับไอแอปที่มันใช้ AR ขยับได้นะครับประมาณนี้ครับไม่มีอะไรนี่กระโดดนะครับอันนี้กระโดดนะครับ นี่ถ่ายรูปอันนี้ขยับส่วนอันนี้ก็เป็นฟิลเตอร์ครับ ฟิลเตอร์สีนะครับเห็นปะในการถ่ายรูปนะครับ ประมาณนี้นะจ๊ะลองเล่นดูครับลองเล่นดูนะครับไม่มีอะไรมากครับประมาณนี้ เดี๋ยวดูเวลาถ่ายรูปมันจะอยู่ในเครื่องเลยหรือเปล่า1 2 3ปุ๊บ เซฟปั๊บ ปั๊บ อนุญาต เดี๋ยวไปดูในอัลบั้ม มาแล้วครับมาแล้วครับ ประมาณนี้ นะครับ ไปลองเล่นกันดูนะโอเคนะครับตามนี้นะจ๊ะฝากติดตามด้วยสวัสดีบ๊ายบายครับผม